สวัสดีครับ คุยกับช่างคุยทุกเรื่องเรื่องรถกับช่างดล Master Car นะครับทางช่อง NBT Central กฎหมายเลข 11 ทุกวันเสาร์ที่ 2 และทุกวันเสาร์ที่ 4 ของเดือนนะครับ เวลา 14 นาฬิกานะครับ วันนี้นะครับสำคัญมาก ๆ เลย ของเหลวมีบทบาทสำคัญอย่างไรในการดูแลบำรุงรักษารถยนต์นะฮะแฟนรายการคุยกับช่างนะครับ ที่มีข้อสงสัยในเรื่องของใช้รถเบนซินดีเซล หรือใช้รถไฮบริดนะครับหรือรถ EV จะต้องดูแลของเหลวอย่างไรบ้างวันนี้ช่างดลนะครับ มาขอความรู้จากวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ ผลิตภัณฑ์ดูแลบำรุงรักษารถยนต์นะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิค บริษัทดักแฮมเอเนจีจำกัดนะครับ พี่ยุทธศักดิ์พระวิสัย วันนี้อยู่ในรายการแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
สวัสดีครับคุณดนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ยุทธครับ ของเหลวเนี่ย
ครับ
ช่วยในเรื่องของการดูแลชิ้นส่วนในเครื่องยนต์ยังไงบ้างครับ
คือพื้นฐานเลยนะครับไม่ว่าเครื่องยนต์หรืออุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยส่วนประกอบหลักเนี่ยก็จะเป็นเหล็กถูกไหมฮะแล้วก็เป็นโลหะประเภทอื่นๆเหล็กเนี่ยพอมีการเคลื่อนไหวหรือโลหะมีการเคลื่อนไหวเนี่ยหรือการเคลื่อนที่ก็จะมีการสัมผัสกันสารที่ทำหน้าที่ในการที่จะ
ครับ
ยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์หรือเครื่องยนต์เนี่ยก็คือ น้ำมันหล่อลื่นนะครับน้ำมันหล่อลื่นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำมันเครื่องยนต์สำหรับเครื่องยนต์นะครับน้ำมันเกียร์สำหรับชุดส่งกำลังนะครับน้ำมันเบรกนะครับน้ำยาหม้อน้ำในการระบายความร้อนในต่างๆของเหลวทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องยนต์เนี่ยถือว่ามีความสำคัญเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการทำงานเนี่ยแตกต่างกันออกไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยของเหลวเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากครับในการดูแลชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ที่เป็นยอดนิยมในบ้านเราเนี่ยนะครับก็คือเครื่องยนต์เบนซินครับพี่ยุทธครับ
ครับ
ในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยวงรอบในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยควรจะอยู่ในวงรอบเท่าไหร่ครับ
ก็สำหรับอายุการใช้งานของน้ำมันเครื่องนะครับตัวแปรหลักเลยก็คือประเภทของน้ำมันเครื่องนะครับคือถ้าเป็นน้ำมันเครื่องเกรดเรามีตั้งแต่เกรดธรรมดานะครับเกรดกึ่งสังเคราะห์แล้วก็ตั้งเกรดสังเคราะห์นะครับถ้าเป็นเกรดสังเคราะห์ณปัจจุบันนี้นะครับตัวเลขที่คร่าวๆที่เปลี่ยนถ่ายกันอยู่ก็ประมาณ
ครับ
10,000 กิโลเมตร
ครับ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำหรับรถยนต์ที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับคือจอดอยู่เฉยๆหรือว่าบางบ้านเนี่ยอาจจะมีรถยนต์หลายคันในการใช้งานนะครับ10,000
ครับ
กิโลเมตรบางทีอาจเป็นปีหรือว่า2ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะแนะนำว่า
ครับ
10,000 กิโลเมตรหรือ 6 เดือนนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนให้มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนั่นหมายความว่าอย่างน้อยเนี่ยรถยนต์คันหนึ่งเนี่ย1ปีเนี่ยจะมีการเปลี่ยนถ่ายเนี่ย2ครั้ง
ครับ ครับ
นะครับเป็นอย่างน้อยครับ
ครับน้ำมันเครื่องนะครับมีเกรดแบบธรรมดา
ครับ
แน่นอนครับเกรดธรรมดาราคาถูกแน่นอน
ครับ
เกรด semi-synthetic หรือเกรดกึ่งสังเคราะห์นะครับ
ครับ
อีกอันนึงจะเป็นเกรด fully synthetic ซึ่งเป็นเกรดสูงสุด
ครับ
ในปัจจุบันนะครับ มีข้อแตกต่างกันยังไงครับ การเปลี่ยนถ่ายระยะแตกต่างกันไหมครับพี่ยุทธที่พี่ยุทธบอกว่า
ครับ
10,000 กิโลหรือ 6 เดือนเนี่ยเป็นเกรดไหนครับ
ครับ ก็10,000 กิโลเมตรนี่ก็กลางๆนะครับสำหรับตัวน้ำมันสังเคราะห์นะครับแต่ถ้าผู้ใช้ที่ใช้เยอะนะครับอย่างใช้เยอะอย่างเช่นใช้ในการพาณิชย์ใช้ในการขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยน้ำมันเครื่องสังเคราะห์เนี่ยอาจจะได้ใช้ได้ถึง
ครับ
20,000 กิโลเมตรก็ได้นะครับ 10,000 ถึง
อ๋อ
20,000 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานแล้วก็ สภาพของรถยนต์
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเคราะห์เนี่ยแยกออกเป็น2ประเภทสิครับ สังเคราะห์ธรรมดากับสังเคราะห์แท้ 100% หรือเปล่าครับพี่ยุทธ
ก็จริงๆสังเคราะห์ถ้าพูดถึงสังเคราะห์นี่มันก็มีเป็นสังเคราะห์ 100% กับสังเคราะห์
ครับ
พิเศษ
ครับ
คำว่า 100% ก็คือว่า ในธุรกิจเราจะรู้ว่าถ้าเป็นน้ำเครื่องสังเคราะห์เนี่ยตัวหลักเลยก็คือว่าน้ำมันพื้นฐานที่ใช้เนี่ยจะเป็นกรุ๊ป 3นะครับเป็นตัวหลักแต่ถ้าบางสูตรเนี่ยมีการผสมของกรุ๊ป4หรือกรุ๊ป5เข้าไปเนี่ยเราก็จะเรียกเป็นสังเคราะห์พิเศษ
ครับ อ๋อซึ่งราคาสูงโดดเลยนะ
นะครับสังเคราะห์พิเศษ ก็ราคาก็จะแพงขึ้นไปเพราะว่าพื้นฐานสังเคราะห์กลุ่ม4เนี่ยหรือกลุ่ม5ก็ราคาก็จะสูงกว่ากลุ่ม3
ต้นทุน
ใช่ต้นทุนก็จะแพงกว่า
ต้นทุนที่ใช้ในการผลิตต้นทุนที่เอาออกมาจำหน่ายมันสูงกว่า
ใช่ครับ
เกรดปกติทั่วๆไปเพราะนั้นราคาจึงสูงกว่า
ใช่ครับแล้วน้ำมันพื้นฐานกลุ่มนี้เนี่ยเราไม่สามารถผลิตในประเทศได้เราต้องนำเข้าจากต่างประเทศโดยเฉพาะถ้ากลุ่ม4หรือกลุ่ม5เนี่ยต้องนำเข้าไม่จากอเมริกาก็จากยุโรปนะครับแต่ถ้ากลุ่ม3เนี่ยเราอาจจะเข้าจากใกล้สุดของเราก็จะเป็นเกาหลี
อ๋อ อ๋อ ครับ แล้วก็วิธีการดูเนี่ยค่ามาตรฐานนะครับว่าเป็นมาตรฐานธรรมดามาตรฐานกึ่งสังเคราะห์หรือมาตรฐาน ที่เป็น fully synthetic แท้ 100% เนี่ยนะครับดูจากอะไรครับขอความรู้นิดนึง
ครับผมนั้นผมขออนุญาตนะครับ
ได้ครับ
เอาตัวกระป๋องมาดูนิดหนึ่งนะครับว่าตัวมาตรฐานเนี่ยเราให้สังเกตอะไรบ้างนะครับ
เป็นเบนซินนะครับ ครับ
อันดับแรกเลยคือในส่วนของหน้ากระป๋องนะครับเขาก็จะบอกชื่อยี่ห้อชื่อผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็มาตรฐานเราก็จะมาดูตรงนี้ครับที่นำหน้าด้วย
ครับ
API นะครับ
ครับ
API นี่ก็คือย่อมาจาก American Petroleum Institute นะครับหรือสถาบันปิโตรเลียมของอเมริกา
ครับ
นะครับถ้าเป็นเครื่องเบนซินเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยตัว S นะครับก็
ครับ
SA SB อะไรต่างๆจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยจะเป็น SP เพราะฉะนั้น API SP เนี่ยจะเป็นน้ำมันเครื่องเบนซินมาตรฐานล่าสุด นะครับณปัจจุบันนี้นะครับที่เป็นสูงสุดด้วยนะครับไอ้คำว่าสูงสุดนี้หมายความว่า สามารถที่จะใช้กับเครื่องยนต์ที่เป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยได้
ครับ
นะครับเพราะว่า API เนี่ยเขามีการพัฒนามาตรฐานน้ำมันเครื่องเนี่ยลักษณะที่เป็น เพิ่มประสิทธิภาพขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย SP ก็สามารถจะไปใช้ในเครื่องยนต์ที่ระบุว่าใช้น้ำมันมาตรฐาน SN อย่างเงี้ยใช้ได้นะครับหรือระบุเป็น SL ก็สามารถจะใช้ SP ได้
ก็คือตามความเข้าใจของช่างดลนะครับ
ครับ ครับ
API SP นี่คือสูงสุดแล้ว
ถูกต้องครับ
สามารถใช้ได้ตั้งแต่รถเก่า จนถึงรถที่ใช้งานในปัจจุบัน
อือฮึ ถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมครับ
แต่นิดหนึ่งครับคุณนนท์ครับก็คือว่าในส่วนของตัวนอกจากดูมาตรฐานแล้วนะครับต้องดูเบอร์ด้วย
ครับ ครับ อ๋อครับ
เพราะว่าถ้าเป็นรถเก่าเนี่ยถึงแม้จะใช้มาตรฐาน SP นะครับ
ครับ
เบอร์น้ำมันเราอาจจะต้องเลือกที่เป็นมีความหนืดที่เพิ่มมากขึ้นอย่างตัวนี้จะเป็น0W20
ครับ
ใช่ไหมครับถ้าเป็นรถยนต์รุ่นเก่าอย่างเช่น10ปี20ปีเนี่ยอาจจะดูที่เบอร์530หรือ540อันนั้นไปแทน
ครับ หรือ 550
ใช่อาจจะดูว่าปัจจุบันนี้เราใช้เป็นเบอร์อะไรอยู่หรือว่า เบอร์ที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยน้ำมันเครื่องเริ่มมีการสูญหายนะครับเพราะที่เราเรียกว่ากินน้ำมันเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้เบอร์020อยู่แล้วมีความรู้สึกมันเริ่มกินน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องเริ่มหาย
ใช่ เบอร์เนี่ยมีผลใช่ อ่า
เราก็ขยับไป1เบอร์ก็เป็น
เบอร์ 30หรือ 40
30 นะครับอาจจะเป็น030หรือ530หรือ 1030อะไรอย่างนี้ครับ
ครับ ครับนี่แหละครับใครที่มีปัญหาในเรื่องของรถที่กินน้ำมันเครื่อง
อือฮึ
นะครับดูเบอร์ข้างกระป๋องก่อนที่ท่านใช้งานอยู่หรือดูเบอร์ในคู่มือรถท่านก่อนนะครับบางทีใช้งานมาแล้ว 100,000 กิโลหรือ
ครับ
160,000 กิโลแล้วเนี่ยปรากฏว่ารถเนี่ยมีปัญหาเรื่องการกินน้ำมันเครื่องถ้าท่านใช้เบอร์หลังเป็นเบอร์
อือฮึ
20 อยู่อาจจะต้องขยับเบอร์เป็นเบอร์
อือฮึ
30 เบอร์ 40 หรือเบอร์ 50 ตามคำแนะนำที่พี่ยุทธบอกนะครับนี่คือการเปลี่ยนเบอร์เนื้อฟิล์มให้มีความหนืดเพิ่มมากขึ้นเพื่อลดการกินน้ำมันเครื่องแต่สำคัญมากๆเลยนะเครื่องยนต์ท่านจะต้องไม่มีรอยรั่วซึมนะครับไม่ใช่ว่าเครื่องยนต์ท่านเนี่ยมีรอยรั่วซึมแล้วไปแก้ผิดจุดนะครับเพราะนั้น
ครับ ครับ อือฮึ ใช่ ครับใช่ใช่
ถ้าเครื่องยนต์ของท่านไม่ว่าจะเป็นยางฝาวาล์วประเก็นฝาวาล์วมันรั่วนะครับหรือว่าอ่างเครื่องรั่วอยู่นะครับอันนี้ต้องแก้ไขก่อนนะครับแล้วใช้เบอร์เดิมก่อนแต่ถ้าแก้ไขแล้วใช้เบอร์เดิมแล้วยังกินน้ำมันเครื่องอยู่อันนี้เปลี่ยนเบอ
อือฮึ อ่าครับ ถูกต้องครับ
ร์หลังตามที่พิยุทธแนะนำเลยนะครับในเมืองไทยเนี่ยนะครับอาจจะต้อง
ครับ
ดูเบอร์หลังเป็นหลักเนาะเพราะเบอร์หน้าเนี่ยเป็น
ใช่ครับ
Winter Spec นะครับสเปคเมืองหนาว
อือฮึ ครับ
หิมะตกนะครับ 5W Winter เนี่ย
อือฮึ
คือจริงๆแล้วดูเบอร์หลังจะโอเคกว่าไหมครับพี่ยุทธในเมืองไทย
จริงๆแล้วถูกต้องเลยครับเพราะว่าถ้าเลือกความหนืดของน้ำมันให้เหมาะสมกับสภาพเครื่องยนต์เนี่ยเราดูที่เบอร์หลัง
ครับ ครับ ครับ
นะครับเป็นหลัก
และในปัจจุบันเนี่ยมีรถตระกูลไฮบริดออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ ครับ
ไฮบริดเนี่ยในสเปคคู่มือที่ช่างดนเห็นนะครับจะเป็นเกรด
อือฮึ
0W20
ใช่ครับ
นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีผลอะไรบ้างครับในการดูแลรักษาถ้าเกิดว่าไปใช้เบอร์อื่นที่ไม่ใช่เบอร์ตามสเปคครับพี่ยุทธ
โอเคครับผมก็รถยนต์ไฮบริดนะครับก็คือว่าเป็นรถยนต์ที่ผลิตออกมาเนี่ยมีระบบการทำงานของเครื่องยนต์สลับกับแบตเตอรี่นะครับเทคโนโลยีในการผลิตเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาจนกระทั่งปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราเน้นการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันหล่อลื่นที่ใช้เนี่ยก็จะค่อนข้างบางลงสมัยก่อนเนี่ยรถออกจากศูนย์อาจจะเป็นเบอร์530หรือ1030
ครับใช่
ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เป็นไฮบริดไฮบริดเพื่อการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง
ครับ
น้ำมันเครื่องเขาก็พัฒนาให้ เบอร์เนี่ยมีความ บางลงนะครับแล้วก็ใสขึ้นเพื่อจะช่วยในการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง
ใสขึ้น อ๋อครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่รถออกจากศูนย์ปัจจุบันก็เป็น 020นะครับอันนี้บ้านเรานะครับแต่ในญี่ปุ่นในสหรัฐอเมริกาเนี่ยตอนนี้น้ำมันเครื่องใสกว่านี้อีก
ครับ ใช่ อ๋อครับ
นะครับเป็น 0W16
ครับ
นะครับ 0W12 เนี่ยก็ยังมี
ในความเข้าใจของช่างดลนะครับในฐานะที่เป็นช่างนะครับจะสังเกตเวลาช่างดลซ่อมรถไฮบริดนะครับไฮบริดเนี่ยนะครับมี
นะครับ
start stop อยู่ตลอด
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะพี่ยุทธมี start stop ตลอดเวลาจอดไฟแดงปุ๊บเครื่องยนต์ดับ
อือฮึ
เวลาแตะคันเร่งปล่อยเบรกแตะคันเร่งปุ๊บเครื่องยนต์สตาร์ทไปเลย
อือฮึ
มีการ start stop อยู่บ่อยๆมีผลใช่ไหมฮะว่าทำไมถึงต้องใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ใสอันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมก็สำหรับการ ระบบ Start Stop เนี่ยนะครับถ้าเป็นรถยนต์ไฮบริดเนี่ยมันจะเป็น
ครับ
automatic นะครับโดยที่ไฟฟ้าในแบตเตอรี่เขาเหลือน้อยนะครับ
ครับใช่ ครับ ครับ
ระบบรถยนต์ก็จะทำงานเพื่อจะผลิตกระแสไฟฟ้ามาใส่ในแบตเตอรี่นะครับในการขับเคลื่อนรถยนต์
ครับ ครับ ครับ
นะครับอันนี้เป็นการทำงานของระบบไฮบริดนะครับแต่ถ้าเป็นระบบที่เป็น
ครับ
Start Stop เนี่ยในรถ Eco Car เขาก็ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงโดยการที่ ไม่ได้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดก็จริงแต่ติดตั้งระบบ
อ๋อ
Start Stop เข้าไป กคือระบบนี้จะหยุดการทำงานก็ต่อเมื่อเหยียบเบรกตอนติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะตัดการทำงานของเครื่องยนต์
ค็รับ ครับครับ ครับเพราะฉะนั้นความเข้าใจของช่างดลนะครับว่าคือแต่ก่อนเนี่ยครับแปลกใจมากว่าทำไมน้ำมันเครื่องในบ้านเราอ่ะมันถึงมีเบอร์ 0W20
นะครับ อือฮึ อืม ครับ
บางรุ่นเป็น 0W16 นะครับซึ่งแบบโอ้โหต่ำมากในรถยุโรปนะยังสงสัยอยู่เพราะอะไรพอมาศึกษาอย่างละเอียดแล้วนะครับเราก็ได้ฟังคำตอบจากพี่ยุทธแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
นะครับจึงเข้าใจว่าทำไมน้ำมันเครื่องในปัจจุบันมันถึงใสขึ้นเพราะมีการหยุดมีการสตาร์ทมีการใช้งานค่อนข้างหนักนะฮะเครื่องยนต์
ครับ ครับ
เพราะนั้นน้ำมันเครื่องถ้าเบอร์หนืดมากมันขึ้นมาเลี้ยงชิ้นส่วนไม่ทันอันนี้ผมเข้าใจถูกต้องไหมครับ
อืม ใช่ ครับถูกต้องครับถูกต้องครับครับ
นี่แหละครับนี่จึงบอกว่า น้ำมันเครื่องเนี่ยสำคัญมากนะครับในการดูแลชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นะครับแล้วรถใช้แก๊ส
อือฮึ ครับ
LPG NGV นะครับพี่ยุทธใช้น้ำมันเครื่อง API SP ตัวเดียวกันได้ไหมครับ
โอเคครับผม ก่อนจะตอบคำถามคุณธนดลประเด็นนี้นะครับ
ได้ครับ
ตอนแรกเนี่ยเรายังไม่ได้ดูว่าอธิบายกับทางท่านผู้ชมว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยสังเคราะห์กึ่งสังเคราะห์ธรรมดานี่ดูตรงไหน
อ๋อครับ
เขาจะระบุอยู่ตรงด้านหน้าเลยครับ
ครับ
คือแต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับเขาจะใช้คำว่า fully synthetic นะครับโดยส่วนใหญ่นะจะสังเกตนะครับไม่ว่าน้ำมันเครื่องบ้านเราเนี่ยเขาจะใช้คำว่านี้เลยว่า fully synthetic หรือว่า 100% fully synthetic ก็จะประมาณนี้
อันนี้คือ
อันนี้คือสังเคราะห์ 100% ใช
สังเคราะห์แท้ 100% แต่ถ้าเป็นกึ่งสังเคราะห์ล่ะครับพี่ยุทธเขาจะระบุว่าไงครับ
่ ครับผม กึ่งสังเคราะห์นี่ก็จะมีหลายคำอยู่นิดหนึ่งนะครับก็มีคำว่า
ครับ
semi synthetic หรือ semi synthetic ก็กึ่งสังเคราะห์
ครับ ครับ
หรือใช้คำว่า synthetic technology
อ๋อ
อันนี้ก็คือกึ่งสังเคราะห์
กึ่งสังเคราะห์
หรือไม่ใช้คำว่า synthetic blend
อ๋อนี่ก็คือกึ่งสังเคราะห์
นะครับอันนี้ก็คือกึ่งสังเคราะห์นะครับอันนี้เป็นกลุ่มกึ่งสังเคราะห์แต่ถ้าเป็นตัวเกรดธรรมดานะครับเขาจะไม่เขียนครับว่าธรรมดาหรือ
ครับ
mineral เขาจะไม่มีคำว่าพวกนี้
ไม่มีอะไรเลย
ถ้าไม่มีคำว่า fully synthetic หรือว่า synthetic blend synthetic semi synthetic เนี่ยอันนี้คือเกรดธรรมดา
วิธีการเลือกผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องคุณภาพสูงดูจากอะไรครับ API SP Semi Synthetic หรือ Fully Synthetic 100% ท่านเลือกเอาตามชอบได้เลย มาตรฐานสำคัญนะฮะ และสิ่งที่สำคัญครับน้ำมันเครื่องต้องใช้ของแท้นะครับสำคัญมากๆ
อือฮึ
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ
ตรงจุดนี้
ครับอันนี้อาจจะเสริมคุณธนดลอีกนิดหนึ่งนะครับว่า
ครับ ครับ ได้ครับพี่ยุทธ
คือแรกๆเลยเนี่ยตอนที่น้ำมันเครื่องออกมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสังเคราะห์ก็จะไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่เพราะมันแพง
ครับ
นะครับผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็จะเลือกราคาถูกนะครับสินค้าที่ราคาที่แบบ ไม่แพงถูกอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ เอาถูกไว้ก่อน
พอผ่านไปปุ๊บผู้บริโภคนี่มีความรู้มากขึ้นนะครับมีความรู้มากขึ้นแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลอะไรต่างๆที่ว่าข้อมูลสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถหาได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็พิสูจน์ได้เลยว่าณปัจจุบันเนี่ยโดยส่วนใหญ่ผู้บริโภคเนี่ยจะเลือกสินค้าที่ดีที่สุดสำหรับเครื่องยนต์อุปกรณ์เขาเพราะฉะนั้นสังเคราะห์เนี่ยจะมาอันดับหนึ่งเลย
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ
นะครับตอนนี้นะครับ
นี่แหละครับ
ครับ
สำหรับคนที่รักรถนะครับก็
ครับ
เลือกได้เลยวันนี้ความรู้ล้วนๆนะครับกลุ่มเบนซินเรียบร้อยสมบูรณ์ครับเหลือกลุ่มดีเซลครับพี่ยุทธครับขอความรู้พี่ยุทธในเรื่องของกลุ่มเชื้อเพลิงดีเซลนะครับก็จะมีแบบธรรมดาแบบ
ครับ
semi แบบ fully เหมือนกับกลุ่มเบนซินไหมครับพี่ยุทธ
ครับ การจัดกลุ่มของผลิตภัณฑ์หล่อลื่นเนี่ยจะเหมือนกันนะครับก็คือเป็นเกรดธรรมดาเกรดกึ่งสังเคราะห์แล้วก็เกรดสังเคราะห์
ครับ ครับ
แต่ในปีนี้นะครับ 2567 เนี่ย
ครับ
เป็นปีที่เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
โดยเฉพาะในประเทศไทย
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ทางรัฐบาลเนี่ยประกาศว่าเครื่องยนต์ดีเซลที่ผลิตในบ้านเราเนี่ยจะต้องเป็นเครื่องยนต์ดีเซลมาตรฐานยูโร 5 นะครับถ้าในอดีตก็จะเป็นยูโร3ยูโร4นะครับอย่างพวกเทคโนโลยีพวก
อ๋อครับพี่ ครับ
Common Rail นะครับ EGR เนี่ยอันนี้คืออยู่ในยูโร3 แต่ถ้าเป็นยูโร5ปุ๊บเนี่ย
ครับ
ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเยอะแต่เขาจะติดตั้งอุปกรณ์ที่เรียกว่าอุปกรณ์กำจัด พวกไอเสีย
ครับ
นะครับตัวยูโร5เนี่ยก็คือว่าเขาจะกำจัดในส่วนของตัวเขม่า ก็คือควันดำนี่แหละ
ครับ
ให้น้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะติดตั้งอุปกรณ์เข้าไปตัวหนึ่งที่เรียกว่า DPF
ครับ
นะครับก็คือ Diesel Particulate Filter นะครับเพื่อที่จะกรองเขม่าเนี่ย
ครับ
นะครับออกจากในส่วนของไอเสียของเครื่องยนต์ก่อนที่จะปล่อยสู่อากาศ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว น้ำมันเครื่องเนี่ยมีผลอย่างมากนะครับในการเลือกใช้
ครับ ครับ
สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลยูโร 5 เนื่องจากว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเขาจะค่อนข้าง sensitive กับในส่วนของตัว ส่วนผสมของน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องสูตรเก่าเนี่ยอาจจะมีตัว
อ๋อครับ
เป็นโลหะหรือเป็นสารเคมีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยสามารถจะไปอุดตันตัวนี้ได้
ครับ
น้ำมันที่ใช้ในมาตรฐานนะครับยูโร 5เนี่ยจะมี2กลุ่ม
ครับ
นะครับก็คือกลุ่มที่เป็น light duty คือใช้งานเบานะครับก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นเอเชีย
ครับ
ACEA มาตรฐานยุโรปนะครับก็จะเป็น
ครับ
C3 หรือ C5 ให้ใช้
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนอีกอันหนึ่งที่สามารถจะใช้ได้ด้วยก็คือในส่วนของ API
ครับ
นะครับก็คือ API CK4 นะครับ API CK4 เนี่ยเป็นมาตรฐานของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยล่าสุด สามารถที่จะใช้ในส่วนของตัว ยูโร 5 หรือยูโร 6 เนี่ยได้
อ๋อแล้วถ้าเอา CK4 ไปเติมในดีเซลธรรมดาที่เป็น
นะครับดูตัวนี้เลย
EGR ได้ไหมครับพี่ยุทธ
มาตรฐานน้ำมันเครื่องที่มีมาตรฐานสูงกว่าเนี่ยก็สามารถจะใช้ในเครื่องยนต์ที่มีความต้องการน้ำมันเครื่องที่มาตรฐานต่ำกว่าได้
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว CK4 เนี่ยก็ไปใช้ในตั้งแต่รถใหม่ยันรถเก่าได้เลยหมดเลย
อ๋อพี่ยุทธครับยังมีน้ำมันเครื่องอีกหนึ่งตัว
ครับผม ครับ
ที่รองรับทั้งดีเซลเบนซินด้วยนะครับดูจากตรงไหนครับพี่ยุทธครับ
ครับ ครับผมก็อันนี้จะเป็นเทคโนโลยีทางฝั่งยุโรปนะครับจะเห็นว่าในส่วนของรถยุโรปเนี่ยเขาจะแบ่งเครื่องยนต์เนี่ยเป็น
ครับ
2 กลุ่มก็คือกลุ่ม
ครับ
heavy duty กับกลุ่ม light duty
ครับ
อย่าง light duty เนี่ยเขาไม่แยกประเภทเบนซินหรือดีเซล
ครับ
นะครับสังเกตจากรถที่มาจากฝั่งยุโรปนะครับเขาจะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินทั้งเครื่องยนต์ดีเซลแต่ใช้น้ำมันตัวเดียวกัน
ครับ ครับ ครับพี่ยุทธ
นะครับก็คือตัวมาตรฐานยุโรปก็คือ ACEA หรือ ACEA นะครับแล้วก็ตามด้วย A นะครับ A3 B4 นะครับ A นี่ก็คือสำหรับเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็ B นี่สำหรับเครื่องยนต์ดีเซล
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็น A3 B4 เนี่ยก็คือใช้ได้ทั้งตัวเครื่องยนต์ เบนซินแล้วก็ดีเซล อันนี้คือมาตรฐานนะครับแต่ถ้าเป็นเกรดเนี่ยก็มาดูนะครับ
ครับมาตรฐาน
ดูตัวนี้เขาจะเขียนว่า fully synthetic นะครับ fully synthetic นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวสังเคราะห์
100%
100%
แล้วตัวนี้รองรับ
นะครับ
DPF ไหมครับ Diesel Particulate Filter ด้วยไหมครับ
ครับผม อันนี้ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ไม่รองรับนะครับถ้าเป็นรองรับแล้วเนี่ย
อ๋อครับ
ACEA เขาจะเป็นขึ้นต้นด้วยตัว C ก็จะมี C3 C4 C5 นะครับ ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอเนี่ยก็จะเป็น
อ๋อ
C3 หรือ C5 นะครับขึ้นอยู่กับเบอร์ของน้ำมัน
เพราะฉะนั้น อันนี้ยังไม่รองรับ รถรุ่นใหม่ที่เป็น DPF
ถูกต้องครับ
นะครับ ในเรื่องของเบนซินดีเซลเรียบร้อยแล้วนะครับอีกหนึ่งความสำคัญของของเหลวครับก็คือ
ครับ
น้ำมันเกียร์ออโตเมติก
ครับ
นะครับเกียร์ออโตเมติกในบ้านเราต้องบอกก่อนเลยว่าปัจจุบันนี้ครับพี่ยุทธเกียร์ออโตเมติกเนี่ยถ้าซื้อใหม่
ครับ
นะครับเกียร์พังแล้วซื้อเกียร์ลูกใหม่เบิกห้างเนี่ยโอ้โหราคาซื้อรถยนต์ญี่ปุ่นมือสองสภาพสวยๆได้คันหนึ่งเลย
ใช่
ราคาโหดมากนะครับ
ครับ ครับ
อยากจะให้พี่ยุทธพูดถึงคุณสมบัติพิเศษของน้ำมันเกียร์ในปัจจุบันหน่อย
ครับ
เอา ATF ก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
ครับพี่ยุทธ
ครับ ก็สำหรับน้ำมันเกียร์อัตโนมัตินะครับบ้านเรานะครับ จะเห็นว่าเกียร์อัตโนมัตินี้โดยส่วนใหญ่ก็รถเก๋ง
ครับ
นะครับแต่รถดีเซลนี้ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแล้วนะครับ
ใช่ครับ
รุ่นใหม่ๆนะครับก็จะนิยมเป็นเกียร์อัตโนมัติเนื่องจากว่าการขับขี่เนี่ยง่ายนะครับเกียร์อัตโนมัติรุ่นเก่าเนี่ยเราสังเกตว่าส่วนใหญ่จะเป็น3
ครับ ครับ
speed หรือ4 speed
ใช่ครับ
นะครับก็จะใช้เป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันที่เราเรียกว่า Dexron มาตรฐาน Dexron 3นะครับ Dexron 2 นะได้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็น6 speed ขึ้นไปนะครับจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยในบ้านเราเนี่ยสูงสุดถึง10 speed
ครับ
นะครับก็สามารถจะใช้ตัวที่รองรับ ได้นะครับก็คือเป็นตัว Dexron 6
Dexron 6 หรือบางคน
Dexron 6 นะครับ Dexron 6นะครับ
เป็นภาษาโรมันนะครับเป็น V ก็คือ 5 I ก็คือ 1 Dexron 6 หรือบางคนเรียกว่า
ครับใช่ ใช่
Dexron VI
ครับ
แต่จริงๆแล้วต้องเรียกว่า Dexron 6 นะครับถึงจะถูก
ถูกต้องครับครับครับ
นะฮะสเปคอันนี้รองรับตั้งแต่3
ครับ
speed ถึง10 speed เลยเหรอครับ
ตั้งแต่6 speed
อ๋อ6 speed
ถึง10 speed นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบริษัทที่ผลิตผู้ผลิตรถยนต์นะครับเขาจะมีมาตรฐานน้ำมันเกียร์อัตโนมัติของเขาเอง
ครับ ครับ
นะครับผู้บริโภคเนี่ยให้เช็คในส่วนของตัวมาตรฐานที่ระบุอยู่ในส่วนของน้ำมันเกียร์อัตโนมัตินั้นๆนะครับ
ครับครับ
อย่างบางยี่ห้อเนี่ยก็จะมีในส่วนของรายละเอียดอยู่ตรงนี้เลยก็สามารถจะเช็คได้จากตามนี้เลยนะครับว่าตรงกับที่ทางบริษัทที่ผลิตรถยนต์เนี่ยระบุหรือเปล่า
ครับ ครับ
ก็สามารถจะเช็คได้เลย
แล้วก็อีกอันนึงครับเกียร์ automatic ในรูปแบบ CVT ครับพี่ยุทธครับ
ครับ
ใช้น้ำมันเกียร์แบบไหนครับพี่ยุทธครับแล้วจะเลือกยังไงอยากจะให้พี่ยุทธแนะนำสักนิดนึงครับ
ครับผมครับ คือถ้าเป็นน้ำมันเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT เนี่ยนะครับเรามาดูในส่วนของโครงสร้างหรือของอุปกรณ์นะครับเขาจะต่างจากในส่วนของตัวเกียร์อัตโนมัติแบบแรงดันหรือแบบไฮดรอลิกนะครับ
ครับ ครับ ครับพี่ยุทธ
โครงสร้างของเขาเนี่ยก็จะประกอบด้วยในส่วนของตัว ผู้เล่กับในส่วนของสายพาน
Input Output ครับ
ใช่ครับเพราะว่าโดยเฉพาะเครื่องยนต์รถยนต์ญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ที่เน้นมากเลยในการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเขาก็จะเลือกใช้เกียร์ประเภทนี้
CVT ครับ
ครับเนื่องจากว่า1น้ำหนักเบานะครับขนาดกระทัดรัด นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็จะไม่สูงเท่ากับตัวแบบแรงดัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นที่นิยมที่ใช้นะครับก็จะเป็นเกียร์ที่เรียกว่าเกียร์
ครับ
CVT
ครับ
นะครับซึ่งเกียร์ CVT เนี่ยหัวใจหลักก็คืออยู่ที่สายพาน
ครับ
นะครับว่าสายพานเนี่ยน้ำมันเกียร์เนี่ยจะต้องทำออกมานะครับให้ สายพานเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนั่นก็คือว่าน้ำมันเนี่ยจะต้องมีความฝืดในระดับหนึ่งที่จะมี
Friction
friction นะครับความฝืดในระดับหนึ่งในการที่จะให้สายพานเนี่ยมันเกาะกับในส่วนของผู้เล่เนี่ยได้ดีครับ
ครับ เราจะดูยังไงครับพี่ยุทธครับ
อือฮึ
มีเบอร์มีขนาดมีสเปคเป็น synthetic เป็น semi หรือเป็น fully ดูยังไงครับพี่ยุทธครับ
ครับผมก็อันดับแรกเกรดนะครับ
ครับ
ก็คือว่าก็จะดูนะครับถ้าเป็น fully synthetic นี่ก็มั่นใจได้นะครับว่าสามารถที่จะทนความร้อนได้ดีนะครับการใช้งานเนี่ยนานนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเกียร์ CVT เนี่ยเขาจะไม่มีมาตรฐานกลางรองรับ
ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่แล้วมาตรฐานเขาเนี่ยจะตามบริษัทที่ผลิตชุดเกียร์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางบริษัทที่ผลิตรถยนต์เนี่ยเขาก็จะระบุว่าน้ำมันเกียร์ CVT ของเขาที่ใช้เนี่ยเป็นมาตรฐานอะไร
ครับอีกหนึ่งตัวครับพี่ยุทธ coolant หรือน้ำยาบำรุงรักษาหม้อน้ำครับพี่ยุทธ
ครับ ได้เลยครับ
มีบทบาทสำคัญยังไงครับพี่ยุทธไม่เติมได้ไหมอ่ะเติมน้ำเปล่าได้ไหมพี่ยุทธไขข้อข้องใจให้แฟนรายการทีครับ
ครับผมก็จริงๆแล้วนะครับระบบระบายความร้อนนะครับ จะเห็นว่ารุ่นเก่าๆรุ่นคุณพ่อคุณปู่เราบางทีเติมแต่น้ำ
ครับ
นะครับ จริงๆแล้วตามความเป็นจริงเนี่ยน้ำเนี่ยเป็นตัวที่ระบายความร้อนได้ดีที่สุด
ครับ
แต่เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยเขาจะต้องไปสัมผัสกับโลหะ
ครับ
นะครับ อย่างที่เรารู้กันพอโลหะเจอกับน้ำปุ๊บเกิด
สนิมใช่ครับ
สนิมหรือเกิดการกัดกร่อน
ใช่ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยส่วนผสมหลักส่วนที่ 2 ที่อยู่ในน้ำยาหม้อน้ำนะครับตัวแรกคือน้ำต้องมีเพราะว่าระบายความร้อน
ครับ ครับพี่ยุทธ
ส่วนที่ 2 ที่สำคัญที่สุดก็คือการป้องกันการเกิดสนิมในระบบ
ครับ
นะครับปัจจุบันเนี่ยล่าสุดก็เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าออร์แกนิก
ครับ
นะครับ OAT
ครับ
หรือว่าเป็นไฮบริด OAT หลักการทำงานก็คือว่าเขาจะไป เหมือนกับว่าไปเคลือบเฉพาะจุดที่เริ่มที่จะมีการ เกิดสนิม
อ๋อ
นะครับ เนื่องจากว่าตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ การเกิดสนิมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาเคมีไฟฟ้า
ครับ
ก็คือจะมีขั้วบวกขั้วลบอะไรต่างๆ
ครับ
เกิดขึ้น
ครับ
ตัวสารเคมีที่เราใช้เนี่ยจะเป็น OAT นะครับ เป็น Organic Acid Technology พวกนี้เขาก็จะมีขั้ว เขาก็จะ sense ว่าตรงไหนเนี่ยเริ่มที่จะแบบมีประจุไฟฟ้าเกิดขึ้นก็จะไปเคลือบผิว
ครับ
ก็ใช้ปริมาณน้อย
ครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ยน้ำยารุ่นใหม่ๆเนี่ยอายุการใช้งานก็จะนาน เราจะเรียกว่าพวก
ครับ
long life coolant
อ๋อ ครับ
นะครับ พวกนี้ก็ 2 ปี 3 ปี 5 ปีเนี่ยสบายๆ
ครับ
นะครับ 200,000 กิโล 300,000 กิโล 500,000 กิโลเนี่ยสบายๆเลย
และน้ำยาหม้อน้ำหรือ coolant เนี่ยนะครับสารพัดสีเลยครับสีฟ้าสีเขียวสีแดงต่างกันยังไงถ้าเกิดว่าสีฟ้าหมดเติมสีเขียวได้ไหม
ก็ในส่วนของน้ำยาหม้อน้ำบ้านเราเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า จะถ้าเราแบ่งประเภทเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท
ครับ
ก็คือ 1 ประเภทเข้มข้น ที่เราเรียกว่า concentrate เข้มข้นนะครับ
ครับ
สังเกตตรงฉลากนะครับเขาจะระบุว่าในส่วนของตัว concentrate เข้มข้น แล้วก็อาจจะระบุในส่วนของสัดส่วนที่แนะนำให้ใช้นะครับ1ต่อ5นะครับนั่นหมายความว่าใช้ตั้งแต่ผสมกับน้ำตั้งแต่1ต่อ1ถึง1ต่อ5นะครับเป็นสุด
ก็คือ1 กระป๋อง อันนี้นะครับกับน้ำ5กระป๋องอันนี้
ครับ ครับ
นะครับหรือน้ำ1กระป๋องกับ coolant 1กระป๋องอันนี้คือ rate 1ต่อ1 นะครับแล้วอยากจะถามความรู้พี่ยุทธนิดนึงครับว่า
ครับ
coolant เนี่ยมันกัดหม้อน้ำไหมครับพี่ยุทธ
อือฮึ มันจะต้อง
ที่เขาบอกว่า coolant กัดหม้อน้ำอะครับพี่จริงไหม
มันจริงๆแล้วมันต้องตรงกันข้าม มันจะต้องช่วยรักษาหม้อน้ำคือไม่เป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อ ครับ
เราต้องดูพฤติกรรมผู้ใช้ด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือว่าพฤติกรรมที่ใช้ในอดีตคือเติมแต่น้ำ
อ๋อครับ
นะครับพอเติมแต่น้ำเติมแต่น้ำปุ๊บเนี่ย คือข้างในเนี่ยเรามองไม่เห็นแต่เราตั้งข้อสังเกตได้ว่ามันจะเริ่มมีเม็ดสนิมสีส้มๆนะครับ
ครับ ครับครับ
แสดงว่าในส่วนของโลหะของเขาเนี่ยมันเริ่มที่จะบางแล้วก็มีสนิมเกิดขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ข้อดีของสนิมนะไม่ใช่เขาไม่ดีเลย ข้อดีของสนิมยังคือว่าพอเขาเกิดขึ้นมาเขาก็จะเคลือบอยู่ที่ผิวแหละ
เขาจะไปซีล
แต่ทีนี้พอ พอผู้ใช้เริ่มที่จะเปลี่ยนเป็นน้ำยาหม้อน้ำนะครับก็ถ่ายน้ำเก่าออกแล้วก็เอาตัวน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผสมน้ำแล้วหรือว่าอันนี้ต้องเป็นผสมน้ำอีกเนี่ยใส่เข้าไป นะครับซึ่งตัวน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เป็นการกัดนะครับเขาจะเหมือนกับทำความสะอาด
ไปเคลือบ ไปทำความสะอาด
นิดอ่อนๆนะครับอ่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไปไล่สนิมเนี่ยออกมา พอไล่สนิมออกมาปุ๊บจุดที่สนิมเขาปิดอยู่ที่มันมีรูมีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เกิดการรั่ว
อ๋อโอเคอันนี้
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวน้ำยาหม้อน้ำไม่ได้เป็นสาเหตุในการรั่วของหม้อน้ำใช่เป็นแพะรับบาปใช่
หม้อน้ำยาหม้อน้ำนี่เป็นแพะรับบาปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านใช้อย่างสม่ำเสมออายุการเปลี่ยนถ่ายพี่ยุทธบอกไป
ครับ ครับ
ที่2ปีนะครับพี่ยุทธ
ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพและมาตรฐานของน้ำยาหม้อน้ำนะครับแต่ยังในของตัวเนี้ยนะครับก็ระบุที่2ปีหรือว่า
อ๋อ โอเค
200,000 กิโลเมตร
โอ้โหใช้2 ปีนะครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นตัวพรีเมียมนะครับ
ครับ
ตัว เราดูสังเกตมาตรฐานนะครับไปเป็นมาตรฐานที่ผู้ผลิตอุปกรณ์หรือเครื่องยนต์ด้านหลังเนี่ยนะครับ
ครับ
มีเยอะๆเนี่ยแสดงว่าเป็นมาตรฐานค่อนข้างสูง
ก็อันนี้อยู่ประมาณ
ตัวนี้จะอยู่ที่5 ปี
กี่ลิตร ครับพี่โอ้ 5 ปีเลย
หรือว่า 500,000 กิโลเมตร
โอ้แล้วอันนี้กี่ลิตรครับพี่
ครับ ตัวนี้อยู่บรรจุ4ลิตร
ตัวนี้1 ลิตร
1 ลิตรตัวนี้เป็นเข้มข้นตัวนี้เป็นพร้อมใช้
อ๋อ อ๋อพร้อมใช้งาน
คำว่าพร้อมใช้เนี่ยก็ดูคำว่านี้ครับ RTU
RTU
RTU ย่อมาจาก Ready to use ก็คือพร้อมใช้แต่บางยี่ห้อเขาจะเขียนเขาจะใช้คำว่า50แล้วก็
อ๋อพร้อมใช้เลย
slash แล้วก็50
คือต้องทำความเข้าใจก่อนครับ4 ลิตรเนี่ย
ครับ
ต้องผสมน้ำอีกไหมหรือว่า4 ลิตรเนี่ยเติมเพียว
ถ้าเป็น ready to use หรือว่า premix หรือว่า 50 50เนี่ยตัวนี้เติมเพียวเลยไม่ต้องผสมน้ำ
ครับ เติมเพียวก็แสดงว่าเมื่อถ่ายทั้งระบบต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับท่านผู้ชมเมื่อถ่ายทั้งระบบแล้วนะครับ
ครับ
ท่านจะต้องเติม คูลแลนต์ชนิดนี้อย่างเดียวเพียวๆนะครับเพราะว่าเขา mix มาเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยอาจจะใช้2ถัง3ถังก็แล้วแต่ขนาดของหม้อน้ำหรือขนาดของเครื่องยนต์ด้วยนะครับบางท่านไปเติม1ถังแล้วที่เหลือเติมน้ำอันนี้ไม่ใช่นะ
ครับ ใช่ครับใช่ อืม
เพราะฉะนั้นจะอยู่ได้ 500,000 กิโลนั้นหรือ5 ปีนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับแล้ว
อือฮึ อือฮึ
น้ำยาหม้อน้ำแต่ละสีครับพี่ยุทธ
ครับ
ถ้าเกิดว่าสีแดงหมด
อือฮึ
โดนเติมสีเขียวได้ไหมครับปกป้องเหมือนกันไหม
อ่าคือเราจะแนะนำอย่างนี้ครับก็คือว่าจริงๆแล้วในส่วนของสีเนี่ย เราใส่เพื่อสร้างความแตกต่างแล้วก็ตามในส่วนของที่ OEM หรือว่าบริษัทที่ผลิตรถยนต์เขาเป็นคนกำหนดขึ้นมานะครับจะสังเกตว่ารถยนต์โดยเฉพาะค่ายญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็บางค่ายเขาก็จะใช้สีชมพู
อ๋อครับ ครับ
บางค่ายก็จะเป็นสีเขียวบางค่ายก็เป็นสีฟ้าเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำออกมาให้ตอบสนอง
ใช่ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วป้องกันการนอกใจ
อ่า
ใครใครใช้สีฟ้าอยู่แล้วไปใช้สีเขียวฉันรู้แล้วเธอนอกใจ
<laughs> ครับ อืม
ไปเข้าที่อื่นมาใช่ไหมครับ
อืมครับ
แล้วก็ จากประสบการณ์ช่างดลนะครับที่ดูแลรถยนต์มาเกือบ30 ปีเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้ว รถยุโรปก็จะใช้สีฟ้า รถญี่ปุ่นจะใช้สีชมพู
อ่าครับ ครับ
นะครับรถอเมริกันจะใช้สีเขียวนะครับที่เคยแยกกันสมัยที่เป็นช่างซ่อมรถนะครับ
อือฮึ
นี่แหละฮะคือการแยกประเภทแต่การใช้งานหรือคุณสมบัติเนี่ยใช้ปกป้องชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์เหมือนกัน
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับมีทั้ง anti-rust ป้องกันไม่ให้เกิดสนิมนะครับ
ครับ
chemical ต่างๆเนี่ยจะช่วยยืดอายุการใช้งานแล้วก็ปกป้องชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ด้วย
ครับ
นะครับถ้าท่านใช้น้ำเปล่าๆน้ำเปล่าๆเนี่ยทำให้เกิดคราบตะกรันและคราบสนิมได้แล้วก็อายุการใช้งานในระบบเนี่ย ช่างดนเจอเครื่องยนต์ผุด้วยครับพี่ยุทธถ้าเติมน้ำเปล่าหรือบางทีฝาสูบผุก็มีนะครับเพราะนั้น
อืม ครับ
หัวใจสำคัญคือการดูแลตั้งแต่ต้นทางก็คือตัวท่านเองนะครับแล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะครับจะช่วยปกป้องชิ้นส่วนรถยนต์ที่คุณรักนะครับแล้วก็ยังมีอีกมากมายนะครับในเรื่องของของเหลวนะครับนี่แค่เบื้องต้นนะครับแล้วก็เทปต่อๆไปนะครับพี่ยุทธจะมาให้ความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะครับแล้วก็ในส่วนของเหลวต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับรถยนต์นะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพี่ยุทธศักดิ์พระวิสัยเป็นอย่างมากนะครับผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคบริษัทดักแฮมเอเนจีจำกัดนะครับท่านเป็นวิศวกรผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ดูแลบำรุงรักษารถยนต์นะครับติดตามรายการคุยกับช่างทาง
ครับ อืม อืม ขอบคุณครับ
NBT Central กฎหมายเลข 11 ทุกวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนและทุกวันเสาร์ที่ 4 ของเดือนนะครับในเวลา 14 นาฬิกานะครับคุยเรื่องรถกับช่างดล Master Car ทางเพจ Facebook ช่างดล Master Car TikTok ช่างดล Master Car และช่อง Channel YouTube ช่างดล Master Car นะครับแล้วท่านจะดูแลรถได้อย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับเราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ